Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow.
ค่ะวันนี้มาพบกับกิติ
You just
StudyPlus นะคะสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อบิวค่ะ
อืมน้องไปเรียนที่ไหนคะแล้วก็ลงคอร์สอะไรเมืองอะไรเอ่ย
ไปเรียนที่เมลเบิร์นค่ะ ก็จะเป็นคอร์สเอ่อ General English นะคะ Upper Intermediate นะคะ ที่เอ่อ Australian National College of English ค่ะ
อืมแล้วน้องไปแบบ no statement ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ No statement ค่ะ
อืมแล้วอ่าน้องอ่ารู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับการบริการของ StudyPlus
ก็รู้สึกประทับใจพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ก็เอ่อพี่ๆเขาก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็ให้ให้คำแนะนำที่เอ่อตามที่บิวต้องการนะคะ
ค่ะอ่ามีคำแนะนำอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจที่จะไปเรียนต่างประเทศหรือว่าใครที่กำลังลังเลอยู่ตอนนี้บ้างคะ
อืม อืมก็จริงๆเราก็อยากจะบอกว่าอย่าลังเลเลยค่ะเข้ามาลองคุยพูดคุยกับพี่ๆทีมงาน StudyPlus ก่อนแล้วก็บอกว่าน้องๆอยากจะไปเรียนอะไรที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ๆเขาก็จะคอยอ่าช่วยช่วยให้คำแนะนำนะคะแล้วก็ช่วยเตรียมเอกสารแล้วก็ train การสัมภาษณ์วีซ่าอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องกลัวค่ะก็อยากให้เข้ามา
โอเค
ติดต่อดูก่อนค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณที่เลือก StudyPlus นะคะขอบคุณค่ะ